All around เจริญศิลป์ศึกษา School จิตอาสา we volunteer that's the rule รักเพื่อน love our friends that's cool ตั้งใจเกินร้อย make it to the top full Like share follow our way กดติดตามพวกเรา show some love today เจริญศิลป์ศึกษา never stray พวกคำ memorial we light the way
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชม งานวันสุนทรภู่ของโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์ประจำปีการศึกษา 2568 แป้งแต่งเป็นอะไรหรอ
ดูหน้าอย่างนี้ให้ทายซิว่าแต่งเป็นอะไร
ไม่ออกหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ออกคืออะไร
ไม่ออกก็คือแม่ที่อยู่ในวัดค่ะ
แต่งเป็น
เป็น
แต่งเป็นอะไร
ยังไม่รู้ว่าตัวเองแต่งเป็นอะไร
เราไม่เน้นแต่งให้สวยอะค่ะ เราแบบ
เน้นแต่งให้น่ากลัว
ใช่ค่ะเน้นแต่งให้พอดูได้ค่ะ ไม่ต้องแต่งให้สวยอย่างใครเขาค่ะ
จงแต่งเอาเท่าที่เราจะแต่งไหว
ชุดที่แต่งไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
จงแต่งเอาเท่าที่เราจะมั่นใจ
ได้เกียรติศูนย์ภาษาไทย
อาจจะเป็นประกวดวาดภาพระบายสีวันสุนทรภู่ระดับชั้นมปลายนะคะ
อันนี้ใครวาดเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นน้องมสีวาดค่ะฝีมือดีมากเลยค่ะ
เพื่อนเราอันไหนนะ
ของเพื่อนเรานะคะได้รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะป5/3นะคะ รายละเอียดดีมากๆเลยค่ะ คุณครูคิดยังไงกับงานวันนี้เหรอคะ
ชอบครับ เป็นสีสันสีสันดีดีกว่าทุกวัน
ครูรู้สึกยังไงกับงานวันสุนทรภู่ในวันนี้คะ
โอ้ยวันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย แล้วก็เห็นฝั่งนี้นะคะเป็นลูกๆนักเรียนที่แต่งตัวเป็นตัวละครหลากหลาย เช่นอันนี้ถามแล้วหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเขาบอก
นายธันวาโชคทรัพย์ครับ
โอ้ธันวาเหรอนี่ลูกเลิศเกิน
ตอนแรกจะแต่งเป็นฤาษีแต่มันเหมือนชีเปลือย
นนดูโป๊ไปนั้นนนดูโป๊ไปนั้น
มันเคยมีเซ็นเซอร์เขาแต่เซ็นเซอร์มันหลุด
นี่คือแต่งตัวเป็นตัวอะไรคะ
ครูน่ะเป็นนางละเวงค่ะ แบบว่าละเวงมีแล้วครูก็เลยน่าจะได้เป็นนางละเวงค่ะ
ค่ะแต่งตัวเป็นตัวอะไรเหรอคะ
เป็นนางมโนราค่ะ จากเรื่องพระสุทนมโนราค่ะ
สวยมากค่ะ
ความสำคัญของวันสุนทรภู่ก็เพื่อให้นักเรียนนะคะ รักความเป็นไทย รู้จักวรรณคดี แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ปีนี้มีความพิเศษยังไงคะ
ผู้เข้าประกวดก็แต่งตัวสวยสดงดงามค่ะ แล้วก็เป็นสีสันที่น่ารักมากเลยค่ะ
ตัวเป็นตัวละครในวรรณคดี เรื่องอะไรเหรอคะ
ที่จริงครูไม่ได้แต่งตัวเป็นตัวละครนะครูจะมา
เป็นนางยักษ์
หรอปกติไม่แต่งก็เป็นได้นะ ยังไงก็กลัวตกเทรนไงคะก็นิด
นี่ต้องนิดนึงนิดนึง
ค่ะ
วันที่ 26 มิถุนายนเนาะจะเป็นวันสุนทรภู่รำลึกถึงครูกวีศรีสยามค่ะ
สำหรับวันสุนทรภู่ปีนี้นะคะ ก็คุณครูก็คิดการแสดงมาแบบพิเศษเลยนะคะ เป็นเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อ แต่ว่าเราก็จะทำในแบบยุคใหม่นะคะ ยุค 5G นะคะ บวกกับ Chat GPT นะคะ เข้ามาช่วยเป็นบทที่พิเศษมากๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครูก็คิดว่าดีนะ อย่างน้อยก็ทำให้เด็กรู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีภาษาที่ใช้เป็นของตัวเองโดยคนไทยเองนะครับ เป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรภาคภูมิใจ ที่ สุนทรภู่ เป็นกวีเอกที่ทุกคนคล้ายๆว่าทั่วโลกยอมรับนับถือ
น้องคะวันนี้น้องแต่งเป็นตัวอะไรเหรอคะ
เงาะอำอิ่มน้ำสำราญ
ค่ะ
แซมครับ
มาจากห้องไหนคะ
1/2ครับ
คิดว่าตัวเองจะชนะไหมคะวันนี้
ไม่รู้ครับ
มันก็อยู่ที่กรรมการจะตัดสินค่ะ
ความด้วยครับ
พี่ถามอย่างหนึ่งใช้อะไรทาหน้าคะ
ทานครับ
ที่ปรึกษาคือครูอะไร
ครูเทียนฉันแล้วก็ครูปัญจ
ทำไมครูเทียนฉันทำร้ายเด็กแบบนี้
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็น รามสูรครับ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
อ๋ออันนี้เป็นอะไรคะ
อันคู่กันไหม
เมขลาค่ะ
เมขลาอ๋อเมขลายังไงเรื่องราวคือยังไง
เกวียงขวานใส่กันค่ะ
ไหนขวานไม่บอกไป
แต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้
เป็นนางมัทนาค่ะ
นี่เหมือนเน็ตไอดอลชื่อดัง เหมือนผอแตงโม
ส่งประกวดจากห้องไหนคะ
6/1 และ 6/3 ค่ะ
ค่ะวันนี้พี่แต่งตัวเป็นอะไรคะ
นางละเวงวันลาค่ะชอบในวัฒนธรรมตะวันตกด้วยค่ะเรื่องการแฟชั่นในแต่ละยุคค่ะ
ค่ะวันนี้แต่งตัวเป็นตัวละครอะไรคะ
คุณแผนค่ะ
วันทองค่ะ
ค่ะคุณแผนมีความพิเศษยังไงเหรอคะ
เป็นตัวละครตัวสำคัญในวรรณคดีในวันทองค่ะ
หล่อด้วยใช่ไหมคะคุณแผนคุณแผนหล่อด้วยใช่ไหม
หล่อมากเลยค่ะหนูชอบมาก เลิศจะหักอื่นคืนหักก็จักได้หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหักสารพัดตัดขาดประหลาดนักแต่ตัดลักนี้ไม่ขาดประหลาดใจค่ะ
ค่ะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ
คิดว่าเราจะชนะห้องอื่นไหมคะ
ไม่แน่ใจค่ะแต่ต้องมั่นไว้ก่อนค่ะ
ผมแต่งเป็นพระอภัยมณีครับ
ผีเสื้อสมุทรค่ะ
มีแรงบันดาลใจอะไรในการแต่งคะ
ของผมไม่มีครับผมเบื่อก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลยอยากแต่งครับ
พระอภัยมณีฉบับจีนเหรอคะ
ครับร่างอยากนอนนะผม
พระอภัยมณีร่างชุดนอน
สีสมุทรครับผม
พระอภัยมณีครับ
ค่ะมีแรงบันดาลใจในการแต่งตัวละครนี้คืออะไรคะ
ลองเล่นสักบทให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้อง
เล่นบทให้ดูสักบทได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอ๊ะมีห่างเจ้าจะเข้าใจอะไรข้าเลี้ยงพระอภัยมณีด้วยแกงส้มยักษ์ทุกมื้อ แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ มันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหากันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังได้เป็นนางเงือกค่ะ สุด
เขาจับมาเป็นการแสดงค่ะก็แบบงงๆค่ะแต่ขอบคุณมากค่ะ
ให้ดูสักบท
โอ้โหนึกว่าฝันไปนางยักษ์หน้าด้านยังกล้าโผล่หน้าไม่อีกเหรอยะ
นางยักษ์
ค่ะ
ก็จะเป็นพระอภัยมณีว่ายน้ำหนีกับเราเองนะคะ
เลิศค่ะ ค่ะนักเรียนรู้สึกยังไงกับการจัดวันสุนทรภู่ในวันนี้
เหนื่อยมากครับ เหนื่อยอย่างมากครับ
เหนื่อยมากแต่สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าเป็นวันสำคัญของประเทศไทยครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ได้เห็นแบบ ตัวในวรรณคดีหรือ ในแบบ ถึง ต้องเรียกว่าอย่างไรวะ
ได้ความรู้ได้ความรู้
ใน ได้ความรู้ครับผมและ ได้ศึกษาเกี่ยวกับ ผมต้องบอก
สนุกมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ มีเขินอายบ้างไหมคะ
ก็มีเขินบ้างค่ะ แต่เราก็ต้องทำนั่นแหละค่ะ เพื่อผู้หญิงทั้งโรงเรียนแล้วค่ะ
เพื่อนชอบกดดันครับทำให้ผมขำเพื่อนครับ เพื่อนม.1/4
ตื่นเต้นมากครับ ครั้งแรก
รู้สึกยังไงคะโดนโปรเจกต์กอดไปเต็มๆเลย
ก็ตกใจนิดนึงครับ
ความยากอะค่ะสำหรับหนูก็คือการปีนลงบันไดค่ะ แล้วก็หางคู่ใจของหนูนะคะ มันก็ทำให้หนูเดินยากมากเลย ไม่มีใครช่วยแบกนี่ก็ไม่แบกนี่ก็ไม่แบกนะคะ เราก็ต้องแบกเองค่ะ
ลำดับต่อไปก็อาจจะเป็นการเดินพรมแดงโชว์ตัวละครในวรรณคดีต่างๆ พวกเราก็ขอตัวไปเชียร์เพื่อนๆพวกเราก่อนนะคะ
ก็ขอฝากติดตามเพจโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์และช่อง YouTube ของโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ